สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในเล่มที่40บทที่5นะครับศึก มาถึงนะครับเขาเรียกว่าศึกใหญ่เนี่ยมาถึงตอนที่4นะครับนะไปเริ่มกันเลย นะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเจ้าเด็กนี่ต่อกรยากขึ้นทุกทีพวกเราลงมือพร้อมกันให้มันสู้จนหมดแรงตายไปเลยหุ่นยวนเทียนเนี่ยปาดร่างถึงข้างกายหุ่นนะครับเสี่ยงเทินเขาเรียกว่า เส้นเทียนนะครับนะหุ่นเส้นเทียง นะครับกล่าวด้วยเสียงแบบเยือกเย็นได้ยินคำพูดนี้นะครับเสี่ยวเหยียนเนี่ยกลับเปล่งเสียงหัวเราะฝ่ามือเนี่ยพอโบกพันนะครับดวงแสงสีดำปรากฏขึ้นเหนืออุ้งมือจากนั้นเนี่ยหมุนติ้วกลายเป็นประตูยักษ์สีดำขนาดหมื่นฟุตบานหนึ่ง นี่ก็คือประตูวิเวกนั่นเองจงเข้าไปเรียกประตูวิเวกออกมาเสี่ยวเหยียนเนี่ยสะบัดแขนเสื้อทันใดประตูยักษ์ปล่อยพลังดูดรุนแรงหมายกระชากพวกหุ่นนะครับหยวนเทียนสองคนเข้าไปในนั้น เฮ้อเด็กน้อยเจ้าถึงกับพาตัวเองเนี่ยมาส่งถึงหน้าประตู เห็นเสี่ยวเหยียนเนี่ยเรียกประตูวิเวกออกมาพวกหุ่นยวนเทียนเนี่ยสองคนในตาพาวประกายตามด้วยหัวเราะชั่วร้ายถึงกับมิได้ต่อต้านนะครับสองคนเนี่ยหยิบยืมพลังดูดถาโถมเข้าไปในประตูวิเวก เห็นปฏิกิริยาของสองคนนั้นเสี่ยวเหยียนเนี่ยยิ้มแย้มนะครับในหน้าสิ่งที่หุ่นยวนเทียนเนี่ยเคยพลาดเขาหรือจะยอมให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย ภายในประตูวิเวกพวกหุ่นยวนเทียนสองคนเนี่ยปรากฏตัวออกมา ทว่านะครับขณะทั้งสองคนเนี่ยมองหาศิลาจิตวิญญาณเพื่อรอบ เขาเรียกว่าล้างลบรอยนะครับประทับของเสี่ยวเหยียน กลับค้นพบว่าในประตูวิเวกนี้อาบท่วมไปด้วยทะเลเพลิงผิดท่ารีบถอย ทันทีที่เห็นทะเลเพลิงสีชมพูนะครับสองคนเนี่ยหน้าถอดสีประตูวิเวกนี้เนี่ยคลายถูกเสี่ยวเหยียนดัดแปลงไปแล้วคึมขณะทั้งคู่นะครับเตรียมถอยเพลิงมารบัวพิสูจน์ที่โอบอวนโดยรอบก็ม้วน ตลบนะครับมาอย่างขี้ฟ้าคุ้มดินกลายเป็นมังกรไฟนะครับฝูงหนึ่งเนี่ยพุ่งมากัดกินเปรี้ยง พวกหุ่นยนต์เทียนนะครับปัดเป่าเขาเรียกว่า ปัดเป่าเขาเรียกว่าเหมือนว่าปัดเป่าในแขนเสื้อ กระแสปานยุทธลึกล้ำมโหฬารเนี่ยสะเทือนมังกรที่ประชิดมาอย่าง กระจัดกระจายไปนะครับที่ประชิดเข้ามาเนี่ย แล้วปาดร่างถึงทางเข้าประตูวิเวกในพริบเดียวในพริบตาเดียว แต่จังหวะที่ทั้งสองเนี่ยโผล่ขึ้นตรงหน้าประตูพันร่างเงานะครับหมื่นฝูงหนึ่งเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าหมื่นฟุตสายหนึ่งนะครับยืนกั้น แน่นหนาพร้อมกับคลื่นเสียงจิตวิญญาณสุดสยองซัดกันโชกมาโฮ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  ห่วงเสี้ยวฟ้าคำรามสามเสียงนะครับซ้อนคลื่นจิตวิญญาณโจมตีกระแทกพวกขุนยวนเทียนรอยไปหลายหมื่นฟุตภายใต้แรงกระแทกระดับนี้แม้แต่จิตวิญญาณของทั้งคู่ ยังนะครับเกิดอาการวิงเวียนในเมื่อเข้าไปแล้วก็อย่าออกมาอีกเลย เสียงหัวเราะนะครับเย็นละเยือกของเสี่ยวเหยียนดังก้องในประตูวิเวกตามด้วยนะครับสับเปลี่ยนท่ามือเปลวเพลิงหกสีที่ทรงพานุภาพระดับทำลายล้างพวยพุ่งจากอุ้งมือ อย่างรวดเร็วสุดท้ายทะลักเข้าสู่ประตูวิเวกไม่ขาดสาย บัวเพลิงขึ้นรูปและลอยเคว้งนะครับกลางประตูวิเวกแต่ไม่ได้โจมตีพวกหุ่นยนต์เทียนสองคน กับบรรจุนะครับเขาเรียกว่า กระจุตัวเนี่ยอยู่ในนั้น เวลาอึดใจสั้นๆบัวเพลิงบรรลัยการปรากฏขึ้น10 กว่าดอกจำนวนที่มากมายเช่นนี้พวกหุ่นยนต์เทียนเนี่ยชมดูจนหน้าซีดบัวเพลิงบรรลัยกัน1ดอกพวกเขาไม่กลัวแต่10 กว่าดอกบวกกับนะครับบวกเข้ากันเนี่ยและยังระเบิดในพื้นที่ซึ่งมีขอบเขตจำกัดเช่นนี้ต่อให้เป็นพวกเขาสองคนก็หมดปัญญาแบกรับ ฝ่าออกไป สองคนนะครับบรรจบสายตาต่างกัดฟันแน่นแล้วกลายเป็นแสงรุ้งสายเขาเรียกว่าแสงนะครับ รุ้งสองสายเนี่ยพุ่งโฉบไปทางประตูบาน เขาเรียกว่าทางด้านประตูนะครับนะปานสายฟ้าแลบพวกเขาตัดสินใจต้านรับห่วงเสี้ยวฟ้าคำรามของเสี่ยวเหยียนหมายจะทะลวงออกจากประตูวิเวกบานนี้ สายไปแล้ว เห็นความเคลื่อนไหวของสองคนนั้นเสี่ยวเหยียนเนี่ยกับหัวเราะเยาะ แล้วโยนบัวเพลิงบรรลัยกันเข้าไปอีก3ดอกจากนั้นเนี่ยบัญชาการในใจบัวเพลิงที่อยู่ในประตูวิเวกทั้งหมดเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าปะทุพันยิ่งกว่านั้นขณะที่บัวเพลิงปะทุเสี่ยวเหยียนเนี่ยพันตบเปี้ยงนะครับบนประตูวิเวกรอยวิญญาณสายหนึ่งเนี่ยบนศิลาจิต วิญญาณในนั้นนะครับแตกสลายทันทีตูมคอยหลังการแตกทลายของศิลาจิตวิญญาณหมอกดำไปเสสายเนี่ยพวยพุ่งห้วงอากาศในนั้นเนี่ยพังทลายคลื่นทำลายล้างที่ยากจะพันธนาม้วนตลบ เอาพลังนะครับเขาเรียกว่าพลังบรรลัยกันนั้นเนี่ยของบัวเพลิงซัดกระหน่ำพวกหุ่นยนต์เทียนสองคนอย่างฮาฤโหด มันระเบิดประตูวิเวก แรเห็นหนึ่งฉากนี้ในดวงตาหุ่นยนต์เทียนเนี่ยฉายแววแบบตระหนกนะครับนะแบบหวาดกลัวในใจ ประตูวิเวกบานนี้เขาต้องฝึกปรืออยู่นานหลายร้อยปีกว่าจะสำเร็จเวลานี้เสี่ยวเหยียนถึงกับจะระเบิดทิ้ง ตูมทั้งว่าความคิดนี้เนี่ยเพิ่งวาบขึ้นในใจพลังงานสุดสยองนั้นก็ถาโถมมากลืนกินพวกเขาสองคนกลางนภากาอากาศเสี่ยวเหยียนเนี่ยเห็นประตูวิเวกระเบิดรุนแรงร่างเนี่ยถอยปูดทันใด ปาดเหงื่อเย็นนะครับบนหน้าผากทีหนึ่งคราวนี้ต่อให้เป็นปีศาจเฒ่าสองคนนั้นไม่ตายก็ต้องเจ็บหนักแน่นอน ใครจะแย่งชิงกลับไปไหนเลยง่ายดายป่านนั้นหัวเราะแบบหือเสี่ยวเหยียนเนี่ยพันหันควักนะครับมองดูทะเลหินหนืดเบื้องล่างตรงนั้นจู่ๆปรากฏนะครับ วังวนขนาดมหึมาวงหนึ่งในวังวนนั้นคล้ายมีบางสิ่งกำลังเผยขึ้นมา ถ้ำคฤหาสน์ถั่วเซอร์ตูตี้ ในที่สุดก็ได้เห็นแสงตะวันอีกครั้งแล้วแรเห็นฉากนี้ในดวงตาเสี่ยวเหยียนเนี่ยพาวประกายเย็นเฉียบ นะครับ เหนือทะเลหินหนืดเนี่ยผืนโอ้โหเขาเรียกว่าผืนกว้างพันมี เกลียวคลื่นม้วนตลบวังวนขนาดใหญ่หลายหมื่นฟุต วงหนึ่งค่อยๆก่อตัวบนผิวทะเล ปลายสุดของวังวนนั้นคล้ายมีบางสิ่งกำลังโผล่ออกมาในความผ้ามัวนั้นมีคลื่นความผันผวนแปลกประหลาดชนิดหนึ่งกับเคลื่อนไหวในห้วงฟ้าดิน นะครับ เหนือหินหนืดปรากฏความเปลี่ยนแปลงกระทันหันสร้างความแบบ เขาเรียกว่า สนอกสนใจแก่ผู้คนเนี่ยไม่น้อยยามนั้นต่างเผยสีหน้าแบบตระหนกนะครับปนพิศวงเสี่ยวเหยียนเนี่ยสะกดสายตาบนวังวนหินหนืดด้านล่างเขม็งลึกๆในดวงตาเนี่ยมีสีสันแบบ หวาดระแวงนะครับนะอันเข้มข้นเขาไม่เคยลืมเลยว่าตรงนั้นเนี่ยตรงหน้าถ้ำคฤหาสน์ถั่ว ขออภัยครับ ตรงหน้าถ้ำคฤหาสน์ถั่วเซอร์กูตี้ยังมีสิ่งมีชีวิตลึกลับชนิดหนึ่งเฝ้าพิทักษ์อยู่เจ้าสิ่งนั้นเนี่ยหากทะลวงออกมาจะส่งผลกระทบต่อสถานการณ์รบตอนนี้อย่างยิ่งยวนวาบขณะเสี่ยวเหยียนเนี่ยกำลังพุ่งสมาธิไปที่วังวนหินเนิด ห้วงอากาศด้านหลังเนี่ยเขาเนี่ยไม่ไกลจู่ๆสั่นพิ้วตามด้วยเงาร่างชราภาพที่สะบักสะบอมสายหนึ่งเนี่ยปรากฏขึ้นมาไอมรณะหนาแน่นที่เคยโอบอาบทั่วร่างบัดนี้เจือจางไม่รู้กี่เท่าสภาพนั้นเหมือนกับได้รับบาดเจ็บสาหัส ยังไม่ตาย นะครับ เสี่ยวเหยียนเนี่ยเบิร์นหน้านะครับมามองราวกับรู้สึกได้เห็นผู้สูงวัยที่หายใจโรยรินผู้นั้นเนี่ยในตาฉายแววแบบนะครับแววฉงวน แต่เมื่อสายตาเขาเนี่ยกวาดถึงเงาคนสายหนึ่งที่หุ่น เสิงเทียนเนี่ยหิ้วไว้ในมือยามนี้ค่อยหัวเราะเย็นเฉียบนะครับนะหัวเราะแบบเลิงล่าเจ้าคนที่ไม่ทราบชะตากรรมผู้นั้นแน่นอนก็คือหุ่นยวนเทียน เสี่ยวเหยียนเนี่ยสำแดงบัวเพลิงบรรลัยกัน10 กว่าดอกทั้งยังนะครับจุดระเบิดภายในประตูวิเวก สองอย่างรวมกันพลังทำลายล้างจึงน่าสะพรึงกลัวอย่างไร้ข้อกังขา ต่อให้เป็นหุ่นยวนเทียนสองคนเป็นถึงผู้แข่งกล้าระดับเทพยุทธ8ดาวแต่ยังคงหนึ่งเนี่ยคือแบบยังคงหนึ่งตายหนึ่งเจ็บนะครับเพราะเหตุนี้ หุ่นเซิงเทียนนะครับนะหุ่นเซิงเทียนเนี่ยที่ปรากฏกายนะครับออกมาถมเลือดในปากหลายคำก่อนจากนั้นเนี่ยมองเสี่ยวเหยียนที่อยู่ไม่ไกลด้วยสีหน้าแบบขยาดนะครับแวบหนึ่งในดวงตาแม้มีรอยพยาบาทแต่เขากระจ่างชัดสภาพที่เป็นอยู่ตอนนี้เกรงว่าไม่มีทางต้านทานเสี่ยวเหยียนอีกแล้วยามนั้นกัดฟันแน่นชักนำร่างกายที่บาดเจ็บร้ายแรงเนี่ยทะยานหนีอย่างว่องไวเสี่ยวเหยียนเนี่ยเรมองหุ่นนะครับเซิ่งเทียนที่เร่งร้อนหลบหนีกลับไม่ได้รุดไล่โจมตีแม้จัดการสองคนนี้จนหนึ่งตายหนึ่งเจ็บแต่การหมด เขาเรียกว่าแต่การหมดเปลืองพลังงานของเขาก็น่าตกใจเช่นกันนำซ้ำเนี่ยตอนนี้ถ้ำคฤหาสน์กำลังปรากฏ เขาจำเป็นต้อง วางสมาธิส่วนใหญ่ไว้บนนั้นหุ่นเซิงเทียนเนี่ยแม้หนีไม่ได้นะครับแม้หนีไปได้แต่ก็หมดปัญญาลงสนามรบแล้ว ซาซาวังวนหินหนืดนะครับขนาดใหญ่มหึมาหมุนวนรุนแรงขึ้นทุกขณะเสียงซาซาแผ่ดังเกี้ยวกาดสะท้อนกลับไปกลับมาบนนภากลางอากาศเปี้ยงบนฟ้าจู่ๆมีเสียงกัปปนาตตามด้วยเงาร่างสามสายกระเด็นถอยทุรักทุเล2 ใน 3คนนั้นท่าทางไม่ไหวไอมรณะที่โอบอวนทั่วร่างกายคลายกระจัดกระจายสิ้น นะครับ พลังต่อสู้ก็ร่อยหลอแทบไม่เหลือด้วยพลังฝีมือของเขาใครจะหยุดยั้งกู่หยวนคือเรื่องเพ้อฝัน สภาวะจู่โจมของผู้แข่งกล้าระดับนั้นขอเพียงสัมผัสโดนเพียงนิดจะปรากฏอาการบาดเจ็บขั้นรุนแรงทันที ท่านวี่อูสกัดมันไม่อยู่แล้ว1 ใน 2คนที่โอบอวนด้วยไอมรณะมองดูเพลิงอนันตากือนักคี ที่เพลิงดำเนี่ยทั่วร่างปั่นป่วนยุ่งเหยิงเช่นกันนั้นด้วยสีหน้าแบบซีดเผือกพางกัดฟันกาว เพลิงดำในดวงตาเพลิงอนันตากือนักคีเต้นละลิกด้วยความไม่ยินยอมพร้อมใจนึกไม่ถึงต่อให้จิตวิญญาณขึ้นสู่เขตแดนปรมาตมันก็ยังอับจนหนทางปะชันกับกู่หยวน ไม่ไกลจาก3คนนั้นกู่หยวนเนี่ยเผยตัวออกมาแววตาแบบเฉียบเย็นนะครับเขาเรียกว่าเย็นเฉียบเลยเนี่ยเหลียวมองคนทั้ง3นะครับหากไม่ใช่เพราะเพลิงมารบัวพิสูจน์กือนักคีเลื่อนสู่เขตแดนปรมาตมันเขาคงปิดชีพอีก2คนได้แต่แรกแล้วไหนเลยยังปล่อยให้มีชีวิตอยู่จนถึงตอนนี้แต่เขาก็ทราบ3คนนั้นทุ่มสุดกำลังเพียงต้องการยับยั้งเขาเท่านั้น หุ่นเทียนตี้กูหยวนเงยหน้าขึ้นมองเงาร่างที่กำลังควบคุมหยกถั่วเซอร์กูตี้ แววตาวาวโรด19นะครับย่างออกห้วงอากาศเนี่ยสั่นกระเพื่อม คนที่โผล่ขึ้นด้านหลังนะครับหุ่นเทียนตี้แล้วพลังงาน น้ำข้นนะครับน้ำรงเนี่ยก่อตัวกลายเป็นฝ่ามือพลังงาน ขนาดใหญ่ฟาดลงไปที่หุ่นเทียนตี้เปี้ยงเผชิญท่าโจมตีกูหยวนหุ่นเทียนตี้เนี่ยกลับรั่นหัวเราะหนึ่งหมัดเนี่ยซัดออก ทุบทลายอากาศธาตุต้านรับหนึ่งฝ่ามือของกูหยวนตรงๆกูหยวนสายไปแล้วจงรอชมการเผยโฉมของถ้ำคฤหาสน์ถั่วเซอร์กูตี้เถอะ หุ่นเทียนตี้เนี่ยรอยตัวถอยหลังในฝ่ามือเนี่ยกุมหยกถั่วเซอร์กูตี้แนบแน่น ได้ยินคำพูดนี้ของหุ่นเทียนตี้กูหยวนเนี่ยสีหน้าแปรเปลี่ยน ก้มมองทะเลหินหนืดเบื้องล่างแวบหนึ่ง นะครับเห็นวังวนนั้นไอ้วังวนบนนั้นเนี่ยกำลังแผ่ขยายเป็นวงกว่า10นับ10เท่าใน ชั่วพริบตานะครับนะ คึมคอยหลังการแผ่ขยายของวังวนเสาอัคคีหินหนืดขนาดหมื่นฟุตนะพันฉีดพุ่งขึ้นมาอย่างชี้ฟ้าคุ้มดินทั้งสองกองทัพมีคนเนี่ยถูกหินหนืดร้อนระอุกระแทกใส่เกิดอาการบาดเจ็บล้มตายเป็นเบือเห็นทะเลหินหนืดเนี่ยปั่นป่วนอารวาสหุ่นเทียนตี้ริ่งโรดสุดขีดเขารู้สึกได้ว่าหยกถั่วเซอร์กูตี้ในมือจู่ๆก็กู่ร้องนะครับกู่ร้อนเนี่ยขึ้นมาอย่างประหลาดซาเกี่ยวขึ้นหินหนืดที่สูงเป็นหมื่นฟุตม้วนรอยขึ้นตามด้วยตกกระแทกเต็มแรง ขณะหินหนืดเนี่ยสาดกระเซ็นเต็มฟ้าวังวนหินหนืดที่กำลังหมุนติ้วอยู่ในนั้นกลับค่อยๆชะลอความเร็ว ระหว่างที่วังวนนั้นเนี่ยหมุนช้าลงบนทะเลหินหนืดเริ่มปูดนูนด้วยหินหนืดขนาดใหญ่หินหนืดสีแดงฉานแหวกว่ายนะครับฉับไวและคล้อยหลังการแหวกกระจายของหินหนืด ประตูศิลาเก่าแก่ยืนตั้งงานค้ำฟ้าบานหนึ่งก็ผุดขึ้นช้าๆท่ามกลางสายตาร้อนแรงโดยรอบ เหนือประตูศิลาหินหนืดเนี่ยหดถอยไปอย่างรวดเร็ว กลิ่นอายดึกดำบรรพ์อันเปี่ยวร้างชนิดหนึ่งเนี่ยพันโอบฟุ้งพัดสุธาอากาศผืนนี้ภายใต้กลิ่นอายนี้สรรพสิ่งเงียบกริบต่อให้เป็นผู้แข็งกล้าระดับกู่หยวนหรือหุ่นเทียนตี้ ยังรู้สึกพรั่นพรึงจากก้นบึ้งหัวใจ นั่นเป็นกลิ่นอายที่บังอาจค้ำฟ้านะครับเขาเรียกว่าค้ำฟ้าเนี่ยเหนือฟ้าดินเนี่ยผืนนี้ สายตานับไม่ถ้วนพุ่งไปนะครับรวมกันอยู่บนประตูศิลาดึกดำบรรพ์นั้นสุดท้ายแน่วนิ่งบนอักขระโบราณแถวหนึ่งตรงส่วนบนของประตูศิลา ถ้ำคฤหาสน์ถัวเซอร์กูตี้ ดวงตาหุ่นเทียนตี้เนี่ยเปล่งประกายเจิดจ้าจนน่ากลัวต่อให้ใจคอหนักแน่นขณะนะครับแรเห็นอักขระ ที่เสาะแสวงมานานนับพันปีนี้กับตายังอดจิตใจพองโตไม่ได้ ในที่สุดก็เจอแล้วนะครับเจอเจ้าแล้วหุ่นเทียนตี้เนี่ยแบบ นะครับงึมงำแหงนหน้านะครับระบายหัวเราะอย่างสุดระงับ นะครับเสียงหัวเราะเนี่ยปานอัศนีสะท้อนวนเวียนกลางนภานี่หรือถ้ำคฤหาสน์ถัวเซอร์กูตี้ในตำนาน นะครับ กูหยวนเนี่ยตกสู่ภวังค์เช่นกันเขาเนี่ยตกตะลึงมองประตูหินศิลาดึกดำบรรพ์ที่ตั้งตระหง่านบนหินเนิดกลิ่นอายบนนั้นทำให้เขาเนี่ยตระหนักชัดนี่ไม่ใช่ภาพลวงตาแต่เป็นมรดกของเจ้าจักรวาลยุทธอย่างแท้จริงมีเพียงมรดกที่เจ้าจักรวาลยุทธในตำนานตกทอดไว้จึงสามารถทำให้เขารู้สึกอกสั่นขวัญระทึก มองดูประตูศิลาดึกดำบรรพ์ที่ยืนนิ่งไม่กระดิกกูหยวนเนี่ยเรียกสติกลับมาได้ในที่สุดแววตายังคอประกายซับซ้อนเมื่อถ้ำคฤหาสน์นะครับแห่งนี้เนี่ยแปดตระกูลบรรพกาลปะทะกันไม่ต่ำกว่าหนึ่งครั้ง ทว่าสุดท้ายยังคงไม่มีผู้ใดได้ครอบครองนึกไม่ถึง 1,000 ปีให้หลัง วันที่8ตระกูลบรรพกาลเหลือแค่4ตระกูลกลับยังคงเรียกออกมาได้ นะครับทำนองว่าในเมื่อก่อนเนี่ยมีคนตั้งเยอะตั้งแยะแต่ไม่สามารถเรียกออกมาได้แต่ปัจจุบันเนี่ยนะครับสามารถได้เห็นมันอีกครั้งในตอนที่8ตระกูลบรรพกาลเหลือเพียงแค่4ตระกูลบรรพกาลหรือจะให้บอกอย่างว่าอาจจะมีมากกว่านั้นในอดีตแต่ว่าถูกกลืนกินไปหมดแล้วนะครับนะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็พอจะเข้าใจกันได้ว่าสาเหตุหลักๆมาจากที่ใดแล้วใครเป็นคนที่ทำให้ทุกอย่างเนี่ยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะครับนะโอเคครับเจอโอกาสหน้าคลิปหน้าขอบคุณมากครับที่ติดตามติดรับชมนะครับนะ โอเคเจอโอกาสหน้าคลิปหน้าครับ